โมเสสผู้นำชาวอิสราเอลผู้แหวกทะเลแดง ผู้ได้รับบัญญัติ10ประการจากพระเจ้า แต่คำถามสำคัญคือ เขามีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ หรือเป็นเพียงตำนานทางศาสนา ไม่มีบันทึกใดในอียิปต์โบราณที่พูดถึงโมเสสหรือเหตุการณ์ชาวยิวหลบหนีออกจากอียิปต์โดยตรงเลย แม้มีการค้นพบเมืองโบราณหลายแห่งในคานาอัน และคาบสมุทรซีนาย แต่นักวิชาการยังคงถกเถียงว่าเกี่ยวข้องกับโมเสสจริงหรือไม่ บางคนเชื่อว่าโมเสสอาจเป็นชื่อที่รวมบุคคลหลายคนไว้ด้วยกัน เป็นภาพแทนของการปลดปล่อยและศรัทธา โมเสสอาจจะเคยมีชีวิตจริง หรืออาจเป็นเพียงตำนานที่หล่อหลอมศรัทธามนุษย์มานับพันปี